จะเป็นยังไงเมื่อครอบครัวของเธอผ่านการคัดเลือกให้ไปอาศัยอยู่บนดาวดวงอื่น แต่ยานกลับตกยังดาวที่เธอไม่รู้จัก เธอและครอบครัวจึงต้องหาทางเอาชีวิตรอด และเดินทางไปให้ถึงดวงดาวเป้าหมาย สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยซีรีส์วิทยาศาสตร์ระทึกขวัญเรื่อง Lost in Space ซีซั่น1 ปี 2018 นำแสดงโดยมอลลี่ ปาร์เกอร์ โทบี้ สตีเฟน แม็กเวล เจนกิน เทเลอร์ รัสเซล มีนาซันวอล และพาร์เกอร์ โพซี ด้านเบน ในขณะที่เขากำลังจ้องมองวิลพูดคุยอยู่กับเจ้าหุ่น เขาก็คิดถึงสิ่งที่เขากับเฮสติงได้เคยคุยกันเอาไว้ โดยเฮสติงบอกกับเขาว่าให้พาเจ้าหุ่นมาที่จุดนัดหมายให้ได้ก็พอ นอกนั้นเดี๋ยวเขาจะจัดการต่อเอง และต้องทำแบบระมัดระวังหน่อย เพราะมันถือว่าเป็นหุ่นที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่พวกเขาเคยเจอ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันเป็นทางเดียวที่จะช่วยพาทุกคนกลับบ้านครับ ด้านจอห์นตอนนี้แผลของเขาก็ดีขึ้นมากแล้ว เมื่อเพนนีเข้ามา จอห์นก็ดีใจมากที่เธอปลอดภัย โดยเพนนีบอกกับทุกคนว่าสมิธกลับใจแล้ว แต่ทว่าจูดี้กับจอห์นก็ยังคงไม่ปักใจเชื่อมากนัก ซึ่งจอห์นก็บอกกับทุกคนว่า เดี๋ยวพ่อจะต้องลงไปจัดการงานข้างล่างต่อให้เสร็จก่อน จากนั้นเขาก็ออกไปพบกับกัปตัน ถามถึงเรื่องวิธีการจัดการกับน้ำที่ปนเปื้อน ซึ่งก็ได้รับคำตอบว่าต้องใช้เวลาทำความสะอาดมันถึง1 ปีเต็มเลยทีเดียว โดยเมื่อคุยปัญหานี้จบ เขาก็ต่อว่ากัปตันเรื่องที่เธอคิดจะทิ้งลูกสาวของเขา และก็บอกว่าหากครั้งหน้าคิดจะทำอะไรที่กระทำต่อคนในครอบครัวของเขา เธอควรจะต้องให้เขาร่วมตัดสินใจในเรื่องเหล่านั้นด้วย เพราะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นทหาร แต่เขาก็เป็นพ่อคนด้วยเช่นกันครับ แต่แล้วจู่ๆพนักงานคนหนึ่งก็ได้เรียกให้กัปตันไปฟังเสียงบางอย่าง ซึ่งดูเหมือนว่ากำลังจะมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นแต่กัปตันก็ไม่ยอมบอกเรื่องนี้ให้จอห์นรู้ แล้วก็ให้การ์ดเอาตัวเขาออกไปทันที ด้านเจ้าหุ่นเมื่อออกมาจากถ้ำมันก็พบกับม้า มันตกใจและเปลี่ยนแสงที่หน้าเป็นสีแดง แต่ทว่าวิวก็ได้บอกกับมันว่าเจ้าม้านี่เป็นเพื่อน มันไม่มีอันตราย จากนั้นก็สอนมันทำความคุ้นเคยกับม้า ซึ่งเจ้าหุ่นก็ทำได้ดีเลยทีเดียว แต่เมื่อมันเห็นสายรัดข้อปากม้า มันก็บอกกับวิวว่าเพื่อนวิวโรบินสัน วิวจึงอธิบายกับมันว่าสายนี้ไม่ได้ทำให้ม้าเจ็บ มันแค่เอาไว้ทำให้ม้าเดินไปในทิศทางที่เราต้องการเท่านั้น จากนั้นวิวก็ขึ้นขี่ม้าและเรียกเจ้าหุ่นให้ตามเข้ามาครับ ซึ่งเมื่อมันเดินมามันก็เห็นเข้ากับซากศพเจ้าซา ซึ่งนั่นทำให้เบนถามกับมอรีนว่าคุณคิดว่ามันคิดอะไรอยู่ โดยมอรีนวิเคราะห์ว่ามันน่าจะดีใจที่ได้เจอกับวิว เพราะเจ้าซาขังมันไว้ที่นี่ตั้ง7 เดือน พวกเขาทั้งคู่พิเศษมีอะไรที่เชื่อมโยงกัน นั่นอาจทำให้ทุกคนมองว่าสิ่งนี้มันคือภัยคุกคามได้ แล้วเธอก็เดินไปครับ มีแต่เพียงเบนเท่านั้นที่ยังคงจ้องมองมันด้วยความไม่แน่ใจนักว่ามันจะคิดอย่างที่มอรีนว่ามาจริง ด้านจอห์นเขาได้มาเยี่ยมดอนจากนั้นก็ขอความช่วยเหลือจากดอนเพราะเขาสงสัยว่าจะต้องเกิดเรื่องอะไรขึ้นสักอย่างแต่ก็ไม่มีใครยอมบอกอะไรเขาจึงจะขอให้ดอนช่วยเจาะระบบให้เขาหน่อยนั่นเองครับ แต่ทว่าดอนก็ได้ย้ำให้จอห์นรู้ว่าใช่เขาเป็นคนที่สามารถเจาะเข้าระบบได้แต่ดูสภาพตอนนี้สิแค่เอาไอ้แม่เหล็กนี้ออกจากขาตัวเองยังทำไม่ได้เลยนั่นจึงทำให้จอห์นต้องมองหาตัวเลือกใหม่ครับ ซึ่งก็คือสมิธนั่นเองจอห์นได้ไปขอให้สมิธช่วยเจาะระบบให้ซึ่งทีแรกสมิธก็ไม่ยินยอมเพราะว่าเธอจะเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงทำไมในเมื่อชีวิตตอนนี้ของเธอมันก็ดีมากอยู่แล้ว จอห์นจึงบอกให้เธอลองคิดดูว่าถ้ามันไม่ใช่เรื่องที่ดูร้ายแรงจริงๆคนมีอยู่ตั้งมากมายเขาจะมาขอร้องให้สมิธช่วยทำไมเมื่อสมิธได้ยินดังนั้นเธอจึงยอมช่วยครับโดยเธอบอกกับจอห์นว่าแต่ถ้าเธอยอมช่วยครั้งนี้นั่นก็แปลว่าครอบครัวโรบินสันติดหนี้เธอนะ ด้านมอรีนเธอพบว่ามีสัตว์ต่างดาวที่คล้ายๆกับกระทิงอยู่ในทุ่งกว้างเป็นฝูงใหญ่เธอคิดว่าต้องหาทางอื่นไปแทนเพื่อหลบเจ้าสัตว์พวกนั้นดังนั้นเธอกับเบนจึงไปช่วยกันหาครับส่วนวิวนั้นยืนอยู่กับเจ้าหุ่นจากนั้นเขาก็สอนมันป้อนอาหารม้าซึ่งดูเหมือนว่ามันจะชื่นชอบเอามากๆครับเพราะพอมันป้อนหมดมันก็พยายามจะขอวิวอีกเรื่อยๆจนวิวต้องบอกให้มันพอ ในขณะที่มอรีนกับเบนช่วยกันส่องดูทิศทางอยู่มอรีนก็แอบเห็นรอยแผลเป็นบนหน้าอกของเบนที่เกิดจากการโดนเจ้าหุ่นทำร้ายเข้า เมื่อเขารู้ตัวเขาจึงบอกกับเธอว่าเขาก็เคยเป็นแบบวิวที่คิดว่าจะเป็นเพื่อนกับพวกมันได้แต่ถ้าเอาพวกสิ่งที่มันทำเช่นการวาดภาพการแปะมือทิ้งไปพวกมันก็เป็นเพียงแค่ฆาตกรเท่านั้นหลังจากที่วิวป้อนอาหารให้แก่ม้าของมอรีนและเบนเสร็จเขาก็หันมาเห็นว่าเจ้าหุ่นกำลังทำลายเหล็กปากม้าอยู่โดยมันบอกกับเขาว่าเพื่อนวิวจึงบอกกับมันว่านายคิดว่านี่เป็นการช่วยแต่ม้ามันไม่รู้เรื่องฉะนั้นถ้าไม่มีเหล็กปากม้ามันก็จะเดินเตร็ดเตร่ไปเรื่อยนะ จังหวะนั้นเองมอรีนก็เดินกลับมาเห็นเข้าพอดีเธอจึงถามกับวิวว่าทำไมมันถึงทำอย่างนั้นวิวจึงบอกกับแม่ว่ามันแค่ไม่เข้าใจในสิ่งที่พวกเราทำเท่านั้นนั่นจึงทำให้มอรีนมองดูมันแบบแปลกใจครับ ด้านสมิธเธอเปิดประตูให้จอห์นเข้ามาในห้องรักษาความปลอดภัยได้อย่างง่ายดายนั่นทำให้จอห์นถึงกับอึ้งแล้วก็สงสัยว่าทำแค่นี้ถึงกับต้องติดหนี้มากมายเลยเหรอสมิธยิ้มก่อนจะบอกว่าตอนที่ฉันเข้าไปแก้ไขมันไม่ใช่แค่ข้อมูลแต่ยังต้องอัปเกรดให้ตัวเองเข้าถึงทุกสิ่งทุกอย่างด้วยแต่อย่างไรก็ดีพวกคุณก็ติดหนี้ฉันอยู่จากนั้นเธอก็เดินหันหลังให้กับจอห์นและก็แอบส่งข้อความอะไรบางอย่างครับ ด้านจูดี้เธอได้เข้ามาเยี่ยมดอนเลยทำให้รู้ว่าจอห์นคิดว่ากำลังจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นดังนั้นพ่อของเธอก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากสมิธนั่นทำให้จูดี้ไม่พอใจมากและสบถออกมาว่าขอความช่วยเหลือจากสมิธเนี่ยนะด้านมอรีนเมื่อเห็นเส้นทางหลบเจ้าพวกสัตว์ต่างดาวแล้วเธอก็พาทุกคนมาตามทางที่เธอเจอซึ่งในขณะที่เธอกับวิวกำลังคุยกันเธอก็พบว่าเจ้าพวกสัตว์นักล่ากำลังจะล่าบางอย่างอยู่ซึ่งไม่ใช่พวกเธอครับแต่ทว่าสิ่งที่พวกมันล่าก็คือกลุ่มสัตว์ที่คล้ายกับกระทิงนั่นจึงทำให้เจ้าพวกกระทิงวิ่งหนีกันลงมายังเส้นทางที่พวกเธอกำลังใช้ ทุกคนตกใจมากและม้าของวิวก็ตกใจจนทำให้วิวร่วงตกลงมา มอรีนรีบตรงเข้าไปช่วยลูกจากนั้นทุกคนก็พากันขึ้นไปหลบที่ก้อนหินโดยเชือกจูงม้าของวิวนั้นดันถูกหินทับเข้านั่นจึงทำให้ม้าของวิวหนีไปไหนไม่ได้เมื่อเจ้าหุ่นเห็นมันก็พยายามจะเข้าไปช่วยถึงแม้ว่าวิวจะเรียกให้มันกลับมาแต่ทว่ามันก็ไม่ฟังเขาเลยโดยมันขึ้นไปยืนบังเจ้าม้าจากฝูงกระทิงที่กำลังวิ่งตรงมาอย่างบ้าคลั่งจากนั้นฝุ่นก็ตลบคละคลุ้งไปทั่วจนวิวไม่เห็นอะไร วิวร้องไห้เสียใจที่เจ้าหุ่นของเขาคงจะไม่รอดแล้วแต่ทว่าเมื่อฝุ่นจางลงเขาก็พบว่ามันและเจ้าหมาไม่เป็นอะไรครับซึ่งเมื่อเบนเห็นสิ่งที่เจ้าหุ่นทำเขาก็บอกกับมอรีนว่าเขาคิดว่าวิวเป็นเพื่อนของมันและมันจะฟังคำสั่งของวิวนั่นทำให้มอรีนเริ่มรู้สึกว่าทั้งเบนและเจ้าหุ่นนั้นทำตัวกันแปลกๆไปครับ ด้านจอห์นในระหว่างที่หาข้อมูลเขากับสมิธก็ได้คุยกันหลายๆเรื่องจนทำให้ทั้งสองเริ่มรู้สึกดีต่อกันอีกครั้งครับจากนั้นจอห์นก็รู้ว่าสิ่งที่กัปตันปิดบังไว้นั้นนั่นก็คือเสียงจากยานต่างดาวจำนวนมากที่กำลังพุ่งตรงมาหาพวกเขานั่นเองขณะที่มอรีนกำลังเดินทางเธอก็พบว่ามียานจูปิเตอร์กำลังมารับพวกเธอยังจุดนัดหมายแต่จู่ๆม้าของวิวก็ล้มลงเพราะว่ามันได้รับบาดเจ็บตอนที่ถูกเจ้าพวกกระทิงวิ่งเข้าใส่และก็ทำให้มันติดเชื้อและเสียชีวิตลงครับ ซึ่งเมื่อเจ้าหุ่นเห็นมันก็เศร้ามากแล้วมันก็หยิบก้อนหินขึ้นมาวางเพื่อเป็นการระลึกถึงเจ้าม้านั่นทำให้เบนคิดว่าเจ้าหุ่นมันไม่เหมือนกับหุ่นตัวอื่นๆที่เขาเคยเจอมาครับด้านจอห์นหลังจากที่พวกเขาออกมาจากห้องจอห์นก็พบว่าสมิธหักหลังเขาเข้าให้อีกแล้วครับโดยเธอแจ้งให้รปภ.มาควบคุมตัวเขาไปซึ่งจูดี้กับเพนนีก็มาเห็นเข้าพอดีทำให้ทั้งสองคนไม่พอใจสมิธมากแต่จากเหตุการณ์นี้ก็ทำให้สมิธก้าวเข้าไปเป็นคนวงในและได้รับความไว้วางใจขึ้นไปอีกขั้นครับ ด้านเบนเมื่อพาทุกคนมาถึงจุดนัดพบเขาก็บอกให้วิวพาเจ้าหุ่นเข้าไปในตู้เก็บสินค้าก่อนแล้วค่อยนำมันขึ้นยานนั่นเป็นเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ซุ่มรอจะจับเจ้าหุ่นอยู่ในตู้แล้วนั่นเองครับ แต่ทว่าในขณะที่เขาเข้าไปคุยกับวิวเขาก็เห็นว่าที่มือของเจ้าหุ่นนั้นมีป้ายชื่อของเจ้าม้าที่ตายอยู่ซึ่งมันเก็บมาเพื่อเป็นการระลึกถึงนั่นเองครับทำให้เบนเริ่มสับสนจนในขณะที่วิวกำลังจะให้เจ้าหุ่นเข้าไปอยู่ในตู้สินค้าเบนก็ได้วิทยุบอกกับคนในนั้นว่าเปลี่ยนแผนเราจะไม่ใช้ตู้เก็บสินค้านั้นแล้วจากนั้นก็หันมาบอกกับมอรีนว่าเราจะขึ้นกันไปแบบสบายๆดีกว่า ด้านจอห์นตอนนี้เขาถูกใส่กำไลข้อเท้าเหมือนกับดอนเลยครับ ซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่ไปกันแล้วจูดี้ก็บ่นเรื่องที่จอห์นยอมเชื่อใจสมิธจนทำให้ต้องเป็นแบบนี้จากนั้นเธอก็พบว่าสมิธมานอนรอพวกเธออยู่ในห้องแล้วสมิธก็บอกกับจอห์นว่าใจคอจะให้พวกเด็กๆต่อว่าเธออยู่อย่างนี้หรือไงนั่นทำให้จูดี้ไม่พอใจมากแต่แล้วจอห์นก็บอกความจริงกับลูกๆว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นแผนของพวกเขาครับเพื่อที่จะทำให้สมิธได้เข้าไปอยู่วงในจะได้ตามสืบข้อมูลได้นั่นเองซึ่งสมิธก็ทำได้จริงๆครับสมิธบอกกับทุกคนว่าที่พวกนั้นปิดเพราะไม่อยากให้เกิดความแตกตื่นแล้วอีกอย่างเมื่อวิลกับมอรีนกลับมาพร้อมกับเจ้าหุ่น พวกเขาก็จะออกเดินทางไปที่อัลฟาเซนทอรีทันทีแต่ว่าคนที่จะได้เดินทางไปด้วยจะมีเฉพาะคนที่อยู่บนเดอะเรสลูทเท่านั้นครับ นั่นทำให้ทุกคนตกใจมากเพราะคนบนดาวเคราะห์ข้างล่างจะโดนทิ้งเอาไว้ ด้านมอรีนในขณะที่กำลังขึ้นยานเพื่อเดินทางกลับไปยังเดอะเรสลูทวิกเตอร์ก็ได้วิทยุมาถามมอรีนว่าพวกนั้นจะให้พวกเขาขึ้นไปยังเดอะเรสลูทได้เมื่อไหร่ นั่นทำให้มอรีนถึงกับงงครับเพราะเธอคิดว่าทุกคนขึ้นมารอกันพร้อมหมดแล้วเธอจึงถามเบนแต่ทว่าเบนก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันเธอจึงบอกวิกเตอร์ไปว่าเท่าที่เธอรู้ตอนนี้พวกนั้นอาจจะกำลังจัดการเรื่องการกักกันอยู่ถ้ายังไงเธอไปถึงแล้วเธอจะสอบถามให้ครับเมื่อมาถึงเดอะเรสลูทเบนก็ได้เข้ามาคุยกับเฮสติงว่าเขาคิดว่าเจ้าหุ่นตอนนี้ไม่ใช่แค่ห่วงใยวิวเท่านั้นแต่มันห่วงใยสิ่งมีชีวิตอื่นๆด้วยซึ่งเขาเคยคิดว่าเจ้าหุ่นมีแค่เพียงสมองเท่านั้นแต่ตอนนี้เขาเริ่มคิดแล้วว่าพวกมันมีหัวใจด้วยนั่นจึงทำให้เฮสติงบอกกับเบนว่าถ้าอย่างนั้นพวกมันก็จะยิ่งอันตรายมากขึ้นครับ เมื่อทุกคนมารวมตัวกันที่ห้องเครื่องวิลก็ได้บอกให้เจ้าหุ่นถอดเครื่องยนต์ยานออกจากนั้นเฮสติงก็มาขอคุยกับมอรีนเป็นการส่วนตัวโดยเขาบอกเธอเรื่องยานเอเลี่ยนที่กำลังจะมาและเรื่องจอห์นที่แอบมาสืบข้อมูลจนทำให้ต้องถูกใส่กำไลข้อเท้าจากนั้นก็ขอให้เธอเตรียมยานให้พร้อมออกเดินทางซึ่งมอรีนก็ยินดีช่วยเต็มที่เพราะเธอคิดว่าทุกคนจะได้ขึ้นยานและออกเดินทางไปด้วยกันครับ แต่แล้วเมื่อมอรีนกลับมาถึงเธอก็พบว่าสมิธนั้นอยู่ที่นี่ด้วยนั่นทำให้มอรีนงุนงงมากแล้วจอห์นก็ได้บอกทุกเรื่องกับเธอนั่นจึงทำให้มอรีนเพิ่งจะรู้ครับว่าทุกคนที่อยู่ข้างล่างจะต้องโดนทิ้งเอาไว้ ดังนั้นพวกเขาทุกคนจึงช่วยกันระดมความคิดเพื่อหาทางออกให้กับเรื่องนี้ขณะที่มอรีนกำลังนั่งคิดหาทางออกอยู่จอห์นก็ได้เข้ามาคุยกับเธอเรื่องของวิลกับเจ้าหุ่นนั่นทำให้เธอบอกกับเขาไปว่าเธอรู้สึกว่าเจ้าหุ่นมันแปลกไปแต่ยังไม่ทันได้พูดอะไรต่อมอรีนก็มองเห็นดาวที่อยู่ตรงหน้าเข้าเธอจึงถามกับเพื่อนว่ารู้อะไรเกี่ยวกับดาวดวงนี้บ้างซึ่งเมื่อเธอได้รับคำตอบเธอก็บอกกับทุกคนว่าเราคงจะต้องลองเสี่ยงดูโดยทีแรกจอห์นก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนักเพราะมันจะถือว่าเป็นการขัดคำสั่งหากเขาควบคุมและนำยานออกไปเองแต่เมื่อจูดี้บอกว่าแต่ก็ดีกว่าที่จะต้องทิ้งคนทั้งหมดเอาไว้ที่ดาวนั่น จอห์นจึงยินยอมพร้อมกับบอกทุกคนว่างั้นพวกเราก็ต้องมีแผน ซึ่งเมื่อพูดจบก็มีเสียงหนึ่งพูดแทรกขึ้นมาทันทีเลยครับว่าเห็นด้วยสุดๆจ้า ซึ่งเจ้าของเสียงนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน มันคือเสียงของสมิธเจ้าเก่านั่นเองครับ สมิธบอกกับทุกคนว่าอย่างแรกเลยที่ต้องรู้ก็คือเราสามารถเอาชนะคนได้โดยไม่ต้องสู้โดยการหาจุดอ่อนของเขาเมื่อจูดี้ได้ยินเธอจึงบอกกับทุกคนว่าในเมื่อพ่อของซาแมนธาเป็นรปภ.ดังนั้นแม่ของเธอก็น่าจะรู้อะไรมาบ้าง แล้วเธอก็บอกให้สมิธลองไปสืบดูแต่ทว่าสมิธก็ไม่ยอมทำเพราะว่าซาแมนธาก็คือลูกของคนที่เธอฆ่าไปจึงทำให้เธอกลัวแล้วก็รู้สึกผิดนั่นเองครับ เธอจึงแซงบอกกับทุกคนว่าตอนนี้เธอเป็นหนอนบ่อนไส้อยู่ถ้าเธอทำเดี๋ยวอาจจะถูกจับได้จากนั้นก็หนีออกไปทันทีครับด้านเพนนีเธอได้รับมอบหมายให้หาทีมให้กับมอรีนเธอจึงมาหาดอนที่ตอนนี้กำลังนั่งเล่นไพ่อยู่กับเบ็ตตี้แล้วเธอก็ขนเอาเครื่องมือมาให้เขาเพื่อใช้แหกคุกครับ เมื่อดอนออกมาได้เขาก็ไปหาหัวหน้าทันทีจากนั้นก็บอกเรื่องที่เฮสติงและกัปตันจะทิ้งทุกคนที่อยู่บนดาวเอาไว้ครับด้านมอรีนเธอก็ได้พาพรรคพวกบุกเข้ามายังห้องควบคุมยานจากนั้นก็บอกกับกัปตันว่าเธอจะยึดยานและเอาไปโคจรผ่านดาวกลุ่มแก๊สเพื่อที่จะทำความสะอาดน้ำดื่มและพาทุกคนกลับขึ้นมาบนยานจะได้เดินทางไปที่นิคมอัลฟาเซนทรีด้วยกันทั้งหมด แต่ทว่าเมื่อกัปตันได้ยินเธอก็ไม่ยินยอมแล้วเธอก็ได้รับรายงานมาว่าเครื่องยนต์ไม่ทำงานนั่นทำให้รู้ว่าหัวหน้าของดอนเข้าควบคุมเครื่องยนต์ยานลำนี้ไว้ได้หมดแล้วครับพร้อมกับบอกกัปตันว่าตอนนี้พวกเธอจะรับฟังคำสั่งจากมอรีนเท่านั้นนั่นทำให้กัปตันไม่พอใจมากที่มอรีนทำแบบนี้ดังนั้นเธอจึงบอกให้หัวหน้ารปภ.เรียกคนมาจับพวกมอรีนไปขังซะ ซึ่งเมื่อมอรีนได้ยินเธอจึงเอ่ยกับหัวหน้ารปภ.คนนั้นว่าคนที่ช่วยชีวิตคุณเอาไว้ตอนที่ถูกโจมตียังอยู่ข้างล่างนั่นคุณจะปล่อยเขาไว้ที่ดาวนั้นใช่ไหมนั่นทำให้หัวหน้ารปภ.เปลี่ยนใจและปิดประตูกันไม่ให้รปภ.คนอื่นเข้ามาในห้องควบคุมยานจากนั้นก็ให้ความร่วมมือกับมอรีนแทนครับ ซึ่งเมื่อมอรีนควบคุมทุกอย่างเอาไว้ได้แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เจ้าหุ่นดำเนินการนำเครื่องยนต์ยานเข้าที่ได้สำเร็จครับ โดยมอรีนวิทยุไปบอกกับเฮสติงว่าเธอจะนำยานไปทำความสะอาดจากนั้นก็จะกลับไปรับทุกคนที่ดาวนั่นทำให้วิลไม่พอใจมากที่เพิ่งได้รู้ว่าเบนก็รู้เรื่องนี้อยู่แล้วและจะทิ้งทุกคนเอาไว้ที่นั่นดังนั้นเขาจึงพาเจ้าหุ่นเดินออกไปซึ่งเบนก็ปล่อยพวกเขาออกไปแต่โดยดีเพราะไม่อยากให้เกิดการต่อสู้กัน ด้านเฮสติงที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยจึงบอกกับเบนว่าพวกเราสามารถนำเอาเจ้าหุ่นกลับมาได้โดยที่ไม่ต้องมีใครบาดเจ็บ ด้านสมิธเมื่อรู้ว่าทุกคนกำลังจัดการเรื่องนี้กันอยู่ เธอก็กังวลมาก นั่นเป็นเพราะเธอคิดว่าเฮสติงจะต้องรู้แล้วแน่ๆว่าเธอเป็นหนอนบ่อนไส้ จอห์นจึงพยายามปลอบใจเธอพร้อมกับบอกว่าไม่เป็นไรหรอกนายังไงซะตอนนี้สมิธก็เป็นพวกของเขาแล้ว และพวกเขาก็จะปกป้องเธอเอง แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้สมิธอารมณ์ดีขึ้นมาได้เลยครับ ขณะที่จอห์นกำลังพยายามหาวิธีที่จะถอดกำไลข้อเท้า จู่ๆเฮสติงก็ขอเดินเข้ามาคุยกับเขา และเมื่อเห็นว่าจูดี้กำลังยืนแอบฟังพวกเขาพูดกันอยู่ เฮสติงจึงเรียกให้จูดี้เข้ามาฟังดีๆก็ได้ครับ จากนั้นก็บอกกับทั้งสองคนเรื่องที่มอรีนแอบแลกเปลี่ยนข้อมูล เพื่อที่จะทำให้วิลได้รับเลือกและเดินทางไปยังดาวอาณานิคม ซึ่งข้อมูลที่มอรีนยอมแลกมานั่นก็คือ รหัสรักษาความปลอดภัยครับ ในเวลาเดียวกันนั้น เพนนีก็ได้เดินเข้ามาหาวิลกับเจ้าหุ่น พร้อมกับบอกภารกิจที่แม่ฝากมาให้เจ้าหุ่นทำซึ่งในขณะที่เดินกันอยู่ เพนนีก็เอ่ยแซววิลว่า ดูสิแต่ก่อนเจ้าหุ่นมีแต่จะเดินตามวิลต้อยต้อย แต่ตอนนี้กลายเป็นวิลเดินตามมันแทน แล้วอีกอย่างเจ้าหุ่นก็ดูเปลี่ยนไปนะ คำพูดนั้นทำให้วิลไม่พอใจมาก แล้วบอกกับเพนนีว่าพี่ไม่รู้จักเจ้าหุ่นซะหน่อย อย่ามาทำเป็นรู้ดีหน่อยเลย จากนั้นเขาก็วิ่งไปเดินคู่กับเจ้าหุ่นทันทีครับ ในเวลาเดียวกันนั้น กัปตันก็พยายามเกลี้ยกล่อมไม่ให้มอรีนนำยานของเธอไปยังดาวกลุ่มแก๊สแต่ทว่ามอรีนก็ยังคงยืนยันตามเดิมครับ ซึ่งในขณะที่นำยานเข้าสู่วงโคจร ส่วนประกอบต่างๆของยานก็ค่อยๆแตกและแยกออกจากกัน ซึ่งเมื่อกัปตันรู้เข้า กัปตันก็บอกกับมอรีนว่า เห็นไหม ฉันบอกแล้วว่ายานยังไม่พร้อม แต่ทว่ามอรีนก็บอกกับกัปตันว่า ดีนะที่มีช่างซ่อมส่วนตัว ซึ่งนั่นก็คือเจ้าหุ่นนั่นเองครับ มันออกไปซ่อมยานที่ฉีกออกจนสำเร็จ นั่นทำให้ยานกลับมาเสถียรได้ในที่สุด โดยเมื่อยานเข้าสู่วงโคจรแล้ว แองเจล่าก็เปิดช่องให้ก๊าซเข้าไปทำความสะอาดน้ำทั้งหมด ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง ด้านเฮสติงเขาบอกกับจอห์นว่าเขาจะใช้รหัสความปลอดภัยของมอรีนเพื่อเปิดประตูห้องปรับความดัน ซึ่งถ้าปล่อยน้ำออกมา มันก็จะทำให้เกิดระเบิด และนั่นก็จะทำให้แผนของมอรีนพัง จากนั้นเมื่อไปถึงดาวอาณานิคม เขาก็จะส่งวิลกับมอรีนกลับไปที่โลก และทุกคนก็จะไม่มีวันได้พบกันอีกต่อไป เมื่อจอห์นได้ยิน เขาก็พยายามจะเข้าไปจับตัวเฮสติง แต่ทว่าเฮสติงก็รู้ทัน เขาจึงกดปุ่มช็อตจนทำให้จอห์นล้มลงไปกองกับพื้น โดยจอห์นพยายามขอร้องไม่ให้เฮสติงทำแบบนั้น ไม่อย่างนั้นคนที่อยู่ในห้องนั้นจะตายกันหมด แต่ทว่าเฮสติงก็ไม่สนใจครับ เมื่อเขาไปแล้ว จอห์นจึงบอกให้จูดี้รีบวิทยุบอกเรื่องนี้ให้มอรีนรู้ในทันที แต่ทว่าเฮสติงก็ได้ตัดสัญญาณทั้งหมดของห้องนี้ไว้แล้ว นั่นจึงทำให้จูดี้ติดต่อหามอรีนไม่ได้เลยครับ จากนั้นจอห์นก็พบว่าสมิธได้มายืนบ่นอยู่ที่หน้าห้องว่าเขาจะปกป้องเธอได้อย่างไรขนาดตัวเองยังเอาตัวไม่รอดเลยซึ่งเมื่อจอห์นเห็นสมิธเขาก็ไม่ได้สนใจคำบ่นของเธอครับแต่บอกให้สมิธรีบไปบอกมอรีนเรื่องที่เฮสติงมีรหัสควบคุมยานซึ่งจะทำให้ทุกคนต้องตายกันหมด ซึ่งเมื่อสมิธได้ยินเธอก็รีบทำตามที่จอห์นบอกทันทีแต่ทว่าระหว่างทางที่เธอจะไปหามอรีนเธอก็พบเข้ากับลูกสาวและภรรยาของผู้ชายที่เธอฆ่าทำให้เธอตกใจมากจึงเปลี่ยนไปเส้นทางอื่นและอ้อมไปแทน ซึ่งเมื่อไปถึงสมิธก็พยายามจะเข้าไปแต่ทว่าเฮสติงก็เข้าควบคุมยานได้แล้วดังนั้นเมื่อสมิธเคาะเรียกให้เปิดประตูจึงไม่มีใครได้ยินที่เธอพูดครับจังหวะนั้นเองมอรีนก็ยืนงุนงงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเธอจึงควบคุมการทำงานของยานไม่ได้แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่เฮสติงที่กดปุ่มเปิดประตูห้องปรับความดันครับนั่นทำให้ทุกคนที่อยู่ในห้องนั้นตกใจมากและพยายามวิ่งหลบหนีกันเป็นพลวันโดยดอนได้ใช้ผนังยานที่ติดมากับขาขวางทางประตูลิฟต์เอาไว้เพื่อให้ทุกคนเข้าไปจนในที่สุดประตูลิฟต์ก็ปิดลงพร้อมๆกับทำลายกำไลที่เท้าของเขาออกไปด้วยครับนั่นทำให้ดอนดีใจมากพร้อมกับบอกหัวหน้าที่ยังติดอยู่ในห้องนั้นกับเขาว่า อย่างน้อยก็ยังมีอะไรดีๆเกิดขึ้นมาบ้างแล้วทั้งสองก็ช่วยกันงัดประตูลิฟต์ครับ ด้านวิลเพนนีและเจ้าหุ่นพวกเขาเดินผ่านมาหน้าห้องลิฟต์พอดีผู้หญิงคนหนึ่งจึงบอกกับพวกเขาว่ามาช่วยหน่อยเร็วดอนและหัวหน้าติดอยู่ในนี้เมื่อวิลรู้ก็พยายามบอกให้เจ้าหุ่นมาช่วยแต่ทว่าเจ้าหุ่นก็ไม่สนใจพร้อมกับบอกว่าอันตรายเพื่อนซึ่งเมื่อวิลเห็นว่ามันไม่หยุดและไม่ฟังคำสั่งของเขาวิลกับเพนนีก็เลยพยายามเข้าไปหยุดมันแต่มันก็ยังคงเดินต่อไปเพนนีจึงถามกับวิลว่ามันหมายถึงใครนั่นทำให้วิลถึงกับอึ้งไปพร้อมกับตอบเธอว่าเขาก็ไม่รู้ครับ ด้านกัปตันเธอถามกับมอรีนว่ามอรีนเป็นคนดูแลเรื่องระบบความปลอดภัยของยานแล้วนี่มันเป็นไปได้ไหมว่ายานถูกแฮ็กและถูกควบคุมโดยคนอื่นอยู่ซึ่งเมื่อมอรีนได้ยินก็เลยทำให้เธอนึกถึงข้อแลกเปลี่ยนของเธอกับใครบางคนเพื่อให้วิวผ่านการทดสอบเธอเสียใจมากจากนั้นก็คืนยานให้แก่กัปตันพร้อมกับบอกกัปตันว่าเธอจะนำกระสวยออกไปเพื่อไปปิดประตู airlock เพราะมันเป็นความผิดของเธอเองจากนั้นมอรีนก็รีบขึ้นไปยังกระสวยและขับออกไป โดยเธอพยายามจะเข้าไปหมุนปิดประตูซึ่งท้ายที่สุดแล้วเธอก็ทำได้ดังนั้นดอนกับหัวหน้าจึงถูกช่วยออกไปจากห้องนั้นได้สำเร็จครับ ซึ่งเมื่อทุกอย่างกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วเฮสติงก็ได้เข้ามาควบคุมอีกครั้งโดยเขาเชิญตัวทุกคนที่เกี่ยวข้องไปอยู่ในที่ของตัวเองจากนั้นก็มอบยานคืนให้แก่กัปตันพร้อมกับบอกว่าได้เวลาไปดาวอาณานิคมแล้วแต่ทว่ากัปตันก็เกิดเปลี่ยนใจและกดปุ่มให้มีการทำความสะอาดน้ำก่อนแล้วค่อยกลับไปรับทุกคนเดินทางไปยังดาวอาณานิคมพร้อมกันครับ ซึ่งเมื่อมอรีนได้รู้เธอก็ดีใจมาก และเมื่อเธอได้ติดต่อพูดคุยกับจอห์น จอห์นก็บอกกับเธอว่าเห็นไหมบอกแล้วว่าเชื่อใจสมิธได้ นั่นเป็นเพราะจอห์นคิดว่าที่มันสำเร็จได้นั้นเป็นเพราะสมิธได้ไปเตือนเธอได้ทันเวลานั่นเอง แต่เมื่อเขารู้ว่าเข้าใจผิดสมิธไม่ได้โผล่ไปเลย นั่นก็เลยทำให้จอห์นถึงกับเซ็งครับเพราะเขาอุตส่าห์ให้โอกาสสมิธแก้ตัวแล้ว ในขณะที่จอห์นกำลังจะไปรับมอรีน เขาก็พบกับสมิธเข้า เขาจึงต่อว่าเรื่องที่สมิธไม่ยอมไปบอกมอรีน สมิธพยายามอธิบายว่า เธอพยายามไปให้เร็วที่สุดแล้ว แต่มันก็ไม่ทัน เธอต้องใช้ทางอ้อม นั่นทำให้จอห์นงงมากว่าทำไมต้องอ้อมไป จากนั้นเขาก็พยายามคาดคั้น แต่สมิธก็ตอบไม่ได้ เธอเสียใจมากและพยายามบอกให้จอห์นเชื่อที่เธอพูด แต่ทว่าจอห์นก็ไม่เชื่อเธออีกต่อไป นั่นจึงทำให้สมิธโกรธแค้นมากครับ ด้านเจ้าหุ่นมันเดินจนกระทั่งไปพบกับเจ้าหุ่นไล่กาที่ถูกขังอยู่ จากนั้นมันก็ต่อสู้กับพวกรปภ.ที่คุ้มกันอยู่เพื่อช่วยเพื่อนของมันออกมา โดยวิวพบว่าเจ้าหุ่นไล่กานั้นมันกำลังจะตายครับ เมื่อเพนนีเห็นก็พยายามบอกกับวิวว่า ดูสิเจ้าหุ่นมันกำลังโกรธ เราหนีกันเถอะ แต่ทว่าวิวก็ไม่ไป แถมยังเดินเข้าไปคุยกับพวกมัน โดยบอกว่าเสียใจเรื่องเพื่อนของนายด้วย นั่นทำให้เจ้าหุ่นหายโกรธและกลับมาเป็นเศร้าสร้อย จากนั้นก็อุ้มเพื่อนเดินออกไป เมื่อวิวเห็น วิวจึงตามมันไปพร้อมกับบอกมันว่า จะไปไหน พวกเราต้องการนาย นายต้องช่วยพวกเรากลับบ้านนะ ซึ่งเมื่อเจ้าหุ่นได้ยิน มันก็หยุดเดินพร้อมกับหันหลังกลับมาบอกวิวว่า ไม่วิวโรบินสัน ก็จบไปแล้วนะครับกับซีรีส์ Lost in Space เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ